ครับ วันนี้เรามาอยู่ กับทีมงานนะครับ ออาม คนแจกตัวนี่คงจะงงน่าดูเฮ้ยใครมายืนถ่ายอะไรวะประมาณนี้ นี่มาดูสองร้อยครับ ใหญ่จริงๆเลย อู้ เอส เค สองร้อยครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ แบบตักแบบจวกๆเลย สระใหญ่มากเลย ลึกด้วยอ่ะ ป๊าด มีน้ำด้วย จกได้ลึกมากเลย เอาเดินไปไหน ใหญ่มากเลยอ่ะ อู้ สองร้อยครับสองร้อยตัวนี้ เห็นนายหน้าบอกว่าจะไปเอาหน้าดินหรือเปล่า แปดรถ โอ้โห แท็ก แท็กนี่ใหญ่มากเลย แท็กนี่ใหญ่มากเลยอ่ะ หน้าดินเอาตรงไหนอ่ะ หน้าดินโยตรา โยตราหน้าดิน ดู เปลี่ยนล้อเลอร์ข้างบนหน่อย เอ้าทำไมคันนี้มีถุงปุ๋ย เอาไม่ถอยมา มีถุงปุ๋ยปิดไอ้น่าจะตรงนี้น่าจะใส่ไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ ปลายสั้นเกิน ตรงหมด โอ้ โอ้ เสียงเบรกแรงแท้ นี่เจอกล้องไม่ได้เลยนะเจอกล้องไม่ได้เลยสามชาอย่างเดียว ล็อกอีก
โดดจำจนนู้นต้องไปคัน
ทำให้ติดตรงนี้หน่อยดิสักสามคัน นี่ครับ ไม่ซิ่งก็สายนี่ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยนี่ รุ่นแรกเลย อีสานใต้ดำแต่ง เสียเลิฟครับเกือบรอ ทีมงานสายแข็ง เปิดเพลงอีก แป๊บเดียวเองเต็มบึบแล้ว โอ้โหลุ่มเลยคันนี้ ยางเก้าครับยางเก้า ทีมงานนี้มีแต่ฮิตท่อสั้นๆเลย อันนี้ปูอีกปูอีก <laughs> ใส่ปลายท่อใหม่ได้แล้ว มันดังปูแรงใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆอ่ะเท่เลย มาจากบ้านไอ้เจ ไปเอาปลายท่อร้านไอ้เจอ่ะเศษเศษที่มันทิ้งอ่ะ ร้านไอ้เจเยอะแยะ โอ้ยเศษเศษมันเอาทิ้ง จริงๆ เก็บเดนในเชนก็ได้ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่ สองร้อยเกาะโบ เบิ้ลดูดีมันดังปูเรงไหม ปาด โอ้ถึงแต่เก่าๆอย่างนี้แรงเนี่ยนี่ <laughs> ชอบดันมอใช่ไหม <laughs> ใส่แต่บางฝุ่นข้างหน้าข้างหลังก็ไม่ยอมใส่เลย
จดจำเฮ้ยครับเฮ้ย
ยางก้าวครับตัวนี้ โอ้ เกาะโบด้วยไหม โอ้อย่างเท่อะ เออยางปัดฝุ่นใส่ข้างในด้วยเหมือนผมสมัยแต่ก่อนเลยใส่ยางปัดฝุ่นข้างใน เออ เออ ติดลมเนี่ย นี่ก็จำบัตรทำไมท่ะ จำอยู่อะไรปีกรมนุบัต กิมอยู่ได้เอิดโน
ตัวไตรโจล มาจุดครั้งนะพลิกไตรมันโจลเลย
อืม
ต้องเอาเวียเมียนระเบียงระเบียงไตรโจลเจีย เกิดจมมันไตรซีเลยจะได้ไม่สนะจะได้ล่วงแม่นแต่ไปบุญเปื่อน ไงล่วงมาเปื่อนเมรามือ
โอ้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 นี่ ไอ้คันนี้ก็ท่อเล็กใหม่แล้ว ท่อสั้นใหม่แล้ว เนี่ยชอบใส่แต่ท่อ ตัวเอสออกข้าง ไม่วน เลยเลย ดูอ่ะจอดจอดตั้งห่าง มือมันยาวครับพวกตัวใหญ่อ่ะ กี่ตักนี่หนึ่งตักแล้วครับ ตักที่สอง สองตักแล้ว ตักใหญ่มากเลย มาดูกันว่ากี่ตักครับ ตอนแรกผมก็ลืมนับ สองตัก สามตัก นี่ครับสี่ตัก โอ้ เอาแต่รากไม้ไปเลยครับ ฮะ ห้าตัก สงสัยน่าจะใส่ประมาณห้าตัก นี่ห้าตักพูนๆเลยครับ อย่าบอกนะไปเข็นดากเลย โอ้กดใบไม้ มีการไปกดใบไม้ให้เขาอีก สวัสดีครับ มาจากไหนเสีย สิบโมงเช้าครับทำงาน ได้สามร้อยเที่ยว
ใช่สิบโมงเช้าโลกนี้ได้สามร้อยเที่ยว
โอ้โห
แต่รอบนานะรถวิ่งห้าคัน
โลกนาด้วย
ครับเที่ยววิ่งห้าคัน
โอ้รถวิ่งห้าคัน น้ำมันนี้วันหนึ่ง
เที่ยวประมาณ พันบาท
สองพัน โอ้
สองพัน
ก็ไม่กินเท่าไหร่นะ
ไม่กินครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นอ่าร้อยหกสิบที่เคยเล่นมา มันก็ใหญ่เนาะวันหนึ่งก็ห้าพัน
อืม
ถ้าเป็นพวกอ่าโคมัสุตัวสองร้อยเอ็มโอก็หกพันแคทก็หกพันเจ็ดพันเลย เขาเคยเล่นมาแล้วก็
อ๋อทำไมตัวนี้มันประหยัดกว่าล่ะ
เครื่องมันสี่สูบไงพี่
เหรอ
ครับเครื่องไอ้คันนี้เครื่องสี่สูบ
อื
เครื่องสี่สูบ
ม
เจ โอ ห้า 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 สี่ ตัวไอ้มันเครื่องเดียวกับซีรีส์ห้าร้อยอ่ะพี่
อ๋อแสดงว่าเครื่องตัวเดียวกันกับหกล้อเลยนะนี่
ใช่เครื่องเดียวกันกับผม
เจโอเจ็ด พวก เจ โอ เจ็ด
ใช่แต่นี่มันเป็น เจ โอ ห้า
เจ โอ ห้า ตัวนี้อ
ถ้าถ้าเป็น เจ โอ แปด ปีมันจะเป็นสองร้อยหกสิบใช่ไหมอันนั้นมันอันนั้นก็ไอตัวนั้นก็จะเป็นหกสูบแต่
ืม
เจ โอ ห้า จะเป็นสี่แล้วปั๊ม
คือคือพวกเรื่องรถแมคโครผมไม่รู้เลยว่าเป็นเครื่องอะไรอะไรบ้างไง
ครับปั๊มแล้วส่วนส่วนปั๊มเนี่ยก็เป็นปั๊ม เค สาม วี ครับก็
โอ้ สี่สูบ
ก็ก็เท่ากับว่ารถคันนี้กินน้ำมันเท่าร้อยสี่สิบ กินน้ำมันเท่ากับร้อยสี่สิบ
เท่ากับร้อยสี่สิบ
ใช่แต่ของร้อยสี่สิบจะเป็นเครื่องมิตซูเนาะแล้วก็ปั๊ม
อ๋อ
K K K สาม วี เคเจ็ด วี แต่ตัวนี้มันเป็น เอ็ก เอ็ม แล้วต่อมามันจะเป็นรุ่นสิบรุ่นสิบก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันแล้วก็เป็นแต่ปั๊มมันจะยาวกว่าหน่อย
นี่ ครับบางคนไม่รู้เนาะ
แต่ ครับ
ว่าไม่เคยเล่นอ่ะพูดง่ายๆคนไม่เคยเล่นไม่
ครับ ครับพอดี
นั่นแหละ
ถ้าถ้าถ้า
ถ้าคนเคยเล่นมาทุกรุ่นมาแล้วคือจะรู้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ครับถ้าอยากให้เล่นก็ถ้าเล่นก็เล่นตัวนี้ไม่ได้ว่าชมรถตัวเองนะพี่เล่นมาที่บ้านก็มีโคมัสุอีกสองตัว
เออ
จอดอยู่เฉยๆไม่ได้ทำงานเอาแต่เอาคันนี้ออกมาเพราะว่าไม่ประหยัดน้ำมัน
โอ้โห
กะว่าออกคันเดียวดีกว่าออกสามตัว
ใช่ครับ
ผมผมก็คิด
คันนั้นคันนั้นเครื่องกี่สูบ
คันนั้นเครื่องไอ้ตัวนั้นสี่สูบเหมือนกันแต่ถ้าตัวร้อยหกสิบก็สี่สูบแต่ก็กินแต่ถ้าเป็นสองร้อยที่สองร้อยเป็นหกสูบแต่ตอนร้อยหกสิบผมขายไปแล้วนะแต่ผมจะเหลือร้อยยี่สิบแปดกับเจ็ดสิบ้ห้า
โอ ดีเลยตัวนี้อู้วันละสองพันไหมสามร้อยเที่ยว
ครับ ครับครับ
โอ้โห สามร้อยสามร้อยเที่ยวสองพันนี่ถือว่าสุดยอดนะสองร้อยเนี่ย
ครับ
เอส เค สองร้อยเนี่ย
แต่ลอกนานะลอกนาไม่ได้ขุดสระ
ลอกลอกนานั่นเนี่ย
ครับลอกนา
ไม่ได้ขุดสระแต่ถ้าขุดสระมันก็จะอาจจะเพิ่มไปนิดนึง
เพิ่มเพิ่มครับเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มไปอีกนิดนึงเพราะว่ามันต้องล้วง
ครับ
ล้วงอ่าลึกไงเพราะว่ามันต้องใช้แรงนิดนึง
ครับ ผมผมก็ก่อนจะมาเล่นตัวนี้ก็เป็นเอ่อเล่นตัวโคมัสุมาก่อนแล้วได้ขายเพราะว่า ตัวนั้นมันจะตัวรุ่นแปดมันผมผมผมเคยเล่นเนาะผมก็เลยบอกว่าเปรียบเทียบกันผมก็เลยขายทิ้ง
อืม ใช่แต่ระบบว่ายังว่าแหละมันใหญ่ดีไงไม่เคย
ครับปุปุ้งกีศูนย์จุดเก้าสี่ตัวนี้
โอ้โห
ก็
ใหญ่มากเลย
ครับก็ก็
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องตัวไหนเพราะว่าผมไม่ไม่รู้เรื่องแมคโครนะ
ครับ ถ้าถ้าพี่เอียวมาถ่ายบ่อยๆก็ว่าอยากให้ดูพวกว่าไมโครเนี่ยสองร้อยกับร้อยสี่สิบมันไม่ได้ต่างเลย
นั่นแหละ อืม
ตอนย้ายมันก็เหมือนเหมือนกันแต่แค่ว่าบางทีเทอะทะหน่อยแต่ถ้าเวลาผมย้ายคัน
แล้วน้ำหนักน้ำหนักล่ะ
ยี่สิบเอ็ดตันเกิน
เกินใช่ไหมตัวนี้เกิน
ผมผมผมโดนจับตาช่างมา คันนี้ผมผมลากผมลากมาแต่แต่ตอนหลังเวลาข้ามอำเภอผมจะใช้โรเบตลากละ
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ อืม
เป็นของพี่ชายของเอ่อปอพิชรัตน์เขามาลากให้
อืม อืม
แต่ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ก็ ผมว่ามันก็ได้งานนะมันน้ำมันก็ไม่กิน อันนี้ส่วนใหญ่นี่ก็วิ่งเก็บตกเอาค่ากับข้าวตอนเย็น
อ๋อนี่
ครับวันนี้พี่ตินก็โทรมาตอนเย็นอยู่โทร
อันนี้แค่ค่ากับข้าวนะเนี่ย
ก็อากาศว่าเอาหกสิบเที่ยวค่ากับข้าวตอนเย็นนี้
<laughs> ค่ากับข้าวหกสิบเที่ยวครับโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ